ชายแดนด้านกัมพูชาว่ากันที่จริงนะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะผิดความคาดหมาย
ค่ะ
หลังจากที่ องค์อิงเข้ามาเป็นนายก
ค่ะ
คุณสทรได้กลับประเทศ ได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการ รัฐบาลเป็นผู้จัดการเงานะครับ หลายคนก็คิดว่า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชามันก็น่าจะ
รับรื่น
ด้วยดีราบรื่น
เออ เออ เขาคิดแบบนั้น
แล้วก็ลึกยิ่งไอ้ความลึกยิ่งมันจะทำให้เกิดการ ร่วมไม้ร่วมมือที่จะทำอะไรต่อมีอะไรร่วมกันที่เกิดประโยชน์กับทั้งสองประเทศ ปรากฏว่าอยู่ๆมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ชายแดน
ที่ไหนได้ทำไมเป็นแบบนี้
เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ตกลงไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลการเมืองตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเซนช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอ ก็ไม่ทราบสิครับ
นั่นคือเครื่องหมายคำถามแล้วกัน
ไปกันที่ชายแดนเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ว่ากันที่จริงไทยกัมพูชามีบาดแผลทางใจมาอย่างยืดเยื้อยาวนาน ถ้าย้อนประวัติศาสตร์ คนสองชาติ ไทยกัมพูชามันก็มีอะไรอยู่ในใจกันอยู่เยอะ
ค่ะ
แต่เอาเถอะครับ ผมจะย่อเรื่องผมจะโฟกัสเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2568 ดีกว่า
คือปีนี้
ในปี 2568 อยู่ๆไฟก็ลุกพรึบขึ้นมาที่ชายแดนด้านเขมรโดยเฉพาะบริเวณ ปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไฟมันไปลุกพรึบที่ช่องบกจัง
อุบล
หวัดอุบลเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ
มันบานปลายถึงขั้นควักปืนยิงกันทางฝั่งเขมรมีคนตาย
แล้วนะ ค่ะ
เกิดการยกระดับสถานการณ์อย่างมากมายก่ายกองทีเดียวไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลการเมือง ตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเซนช่วยอะไรไม่ได้เลย ก็แปลก แต่ไอ้เพราะความสัมพันธ์ที่มันลึกยิ่งระหว่างสองตระกูลการเมืองสองประเทศเนี่ย มันยิ่งกลับกลายเป็น คมดาบที่ย้อนกลับมาบาดมือทางฝั่งประเทศไทยเสียด้วยซ้ำหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามเยอะ ไปดูกันสักนิดหนึ่งผมย่อเรื่องเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบปี 2568 นะครับ ที่กลับมาไฟลุกพลึบตามชายแดนที่อุบลที่สุรินทร์ น่าจะมาจากสองชนวนระเบิด น่าจะมาจากสองชนวนระเบิด
ค่ะ
ชนวนระเบิด ชนวนที่หนึ่งคืออะไร
ภาพบนจอจะมานะคะ เขาเรียกว่าศาลาตรีมุขค่ะ
โอเค ภาพบนจอคือภาพของศาลา เรียกเป็นทางการว่าศาลาตรีมุข
ค่ะ
เรียกแบบบ้านๆก็คือศาลาสันติภาพศาลารวมใจร่วมใจก็แล้วแต่จะเรียกศาลารวมใจศาลาสันติภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ 3 ประเทศ
ก็ถูกหมดแหละครับ
เป็นเชิงสัญลักษณ์
ไอ้ ศาลาตรีมุขเนี่ย มันอยู่ทางฝั่งของ มันอยู่ในความดูแลของทางฝั่งเขมรเขา
ค่ะ
ถ้าจะไปศาลาตรีมุขสเก็ตภาพทางอากาศนะ คิดตามผมก็แล้วกัน
ค่ะ
ถ้าจะไปศาลาตรีมุขซึ่งอยู่ทางฝั่งเขมรนั้นนะครับก็ต้องไปที
ช่องบก
่ ช่องบก
ใช่ค่ะ
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลของไทยช่องบกค่ะ
ไปที่น้ำยืนช่องบกนะฮะไปที่ช่องบกแล้วก็ผ่านชายแดนเข้าไปอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ ก็จะเข้าไปจุดนี้
มันก็จะเป็นศาลาตรีมุขถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ศาลาตรีมุขนะโอเค ซึ่งทางฝั่งทหารเขมรเขาดูแลอยู่
ใช่ค่ะพื้นที่นี้
แต่ช่องบกเนี่ยทางฝั่งทหารไทยดูแลอยู่
ใช่ค่ะ
รับทราบกันตามนี้นะฮะ
เราข้ามเข้าไปได้นะคะเขามีเวลาให้เราเข้าไป
ศาลาตรีมุขมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างไรอธิบายกันสั้นๆเลยนะ
ค่ะ
สร้างเมื่อปี 2533 ถึง 2536 ใช้เวลาสร้างประมาณสัก
36
2-3 ปีเห็นศาลาธรรมดาธรรมดาตรงนี้ใช้เวลาสร้าง
ใช่ค่ะ ก่อสร้างพอสมควรนะ
ที่มันคือคุยไปสร้างไปสร้างไปคุยไป
ใช่แล้วก็เป็นความร่วมมือของทั้ง3ประเทศ
คือที่มันต้องใช้เวลาถึง3ปี33ถึง36เนี่ย
ค่ะ
อธิบายกันนิดหนึ่งศาลาแค่นี้3ปี เหตุที่3ปีก็เพราะว่า มานั่งคุยกันกว่าจะตกลงกันได้กว่าจะร่วมไม้ร่วมมือกันได้กว่าจะแลกเปลี่ยนอะไรกันได้กว่าจะลงมือสร้างกันได้ ก็ลากไปจนกระทั่ง 2536 นั่นแหละ
ค่ะ
ยุคนั้นเป็นยุครัฐบาลนชาติจำได้ใช่ไหมครับว่ายุครัฐบาลนชาติจุดขาย ลายเซ็นประจำตัวนชาติก็คือ
เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า
ถูกต้อง
อันนี้จำได้เลย
เปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้า
ให้เป็นสนามการค้าค่ะ
บริเวณที่เป็นที่ตั้งของช่องบกแล้วก็ศาลาตรีมุขเนี่ย ภาพรวมๆเนี่ยเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต
ค่ะ
สามเหลี่ยมมรกตเป็นพื้นที่ต่อแดนกันระหว่างไทยลาวเขมร
ใช่
บางจุดของสามเหลี่ยมมรกตก็ชัดเจนเป็นของใคร
ค่ะ
บางจุดของสามเหลี่ยมมรกตก็คลุมเครือทับซ้อนเป็นของใครกันแน่
ทับซ้อน ใช่ค่ะยังไม่มีความชัดเจน
ในที่สุดจากนโยบายแปลสนามรบเป็นสนามการค้าจึงเป็นที่มาของการ นั่งคุยกันสามชาติภายใต้การบริหารจัดการของนชาตินี่แหละ นั่งคุยกันตกลงกันว่าสามเหลี่ยมมรกตเนี่ยเราจะ ร่วมกันจัดการกับตรงนั้นอย่างไรจึงไม่ต้องควักปืนมายิงกัน
ใช้ประโยชน์ได้ร่วมกันวินวินทุกฝ่าย
เมื่อตกลงในเบื้องต้นกันได้ก็เกิดการสร้างสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือ
ค่ะ
จะเป็นสัญลักษณ์แห่งการรวมใจสามชาติจะเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพสามชาติก็ช่างมาเถอะครับ นี่คือที่มาของการสร้างสัญลักษณ์ ที่เรียกว่าศาลาตรีมุข
ศาลาตรีมุข ค่ะ
ลักษณะของศาลาตรีมุขเป็นอย่างไรครับมันมีจั่วสามด้าน
ค่ะ มีจั่ว3ด้านนะคะจั่วแต่ละด้านก็เป็นการแสดงสะท้อนถึงแต่ละชาติระหว่างไทยลาวแล้วก็กัมพูชา บนภาพบนหน้าจอที่เห็นค่ะ
จั่วสามด้าน แต่ละด้านจะมีสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศ
ใช่ค่ะ
คนที่เข้าไปช่วยๆกันสร้างนั้นก็คือทหารของทั้งสามชาตินั่นแหละ
ค่ะร่วมแรงกัน
แต่อย่างที่กราบเรียนคุยไปสร้างไป
เลยใช้เวลานาน
กว่าจะจบกันได้ก็คือ3 ปี
ค่ะ
โอเคมันก็อยู่อย่างนี้มาเรื่อยถามว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นชนวนระเบิดอย่างไรก็ในเมื่อความเป็นมาเนี่ยมันมาจากการเจรจาสันติภาพ แล้วอยู่ๆมันจะกลายเป็นชนวนระเบิดได้อย่างไรอธิบายกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากที่ฮุนเซนขึ้นมาเป็นผู้นำกัมพูชา ฮุนเซนเนี่ยมีความในใจกับสามเหลี่ยมมรกตมีความในใจกับศาลาตรีมุขมากเหลือเกิน
ค่ะ
ว่ากันว่าฮุนเซนอยากจะเผาทิ้งไอ้ศาลาตรีมุขเนี่ยอยากจะเผาทิ้ง
ตั้งแต่ขึ้นดำรงตำแหน่งเลยอะแรกๆค่ะ
อยากจะเผาทิ้งมาตั้งนานแล้วล่ะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งการ เสียเปรียบมันเป็น
ของเขา
สิ่งประจานความเสียเปรียบ
ของกัมพูชา
ของกัมพูชาในเรื่องของเขตแดน
นั่นคือปมในใจและอยู่ในความรู้สึกของสมเด็จฮุนเซน
คือทางฝั่งเขมรเขามีความรู้สึกว่าช่องบกเป็นของเขา
ใช่
ปราสาทตาเมืองธมก็ของเขา
อืม
ไม่รู้ ว่ากันไป
ค่ะ
ก็บอกแล้วไงคนสองชาติเนี่ยยืนจ้องตากันอยู่ มีความในใจระหว่างกันค่อนข้างสูง มันเป็นประวัติศาสตร์
สะสมใช่
มันเป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์เป็นบาดแผลทางใจ เป็นบาดแผลทางประวัติศาสตร์ค้างไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ค้างไว้ตรงนั้นก่อนนะ บอกแล้วไงเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพแต่ขณะเดียวกันผู้นำยุคปัจจุบันของกัมพูชามีความรู้สึกที่ไม่ดีอยากจะเผาทิ้งมาตั้งนานแล้วล่ะ ค้างไว้ก่อนนะ
อ่ะค้างไว้ตรงนี้จะได้เข้าใจสตอรี่
ค้างไว้ก่อนนะ ไปกันที่ชนวนระเบิดไทยกัมพูชา
อีกจุดหนึ่ง
ลูกที่สอง
ปราสาทตาเมืองธมเราคงคุ้นเคยและได้ยินกันดีนะคะปราสาทตาเมืองธมค่ะ
คือ ไอ้ตรงสุรินทร์เนี่ยมันมีปราสาทตาเมือนเรียงกันอยู่3ปราสาท
ค่ะ
มีปราสาทตาเมือนเฉยๆ
อืม
มีปราสาทตาเมือนโต๊ด
อืม
แล้วก็มีปราสาทตาเมือนธม
ค่ะ
ปราสาทตาเมือนธมมันอยู่ตรงชายแดนเลย
ใช่ค่ะ
มันอยู่ตรงที่เส้นแบ่งแดนเลย
อืม
ซึ่ง ลึกๆคนเขมรจำนวนไม่น้อยทีเดียวก็ถูกฝังหัวมันเป็นของเขา
เออแล้วมันอยู่พรมแดน
แต่เราก็บอกว่าเป็นของเรา
ของเราด้วยมันเลยเป็นที่ซ้อน
ขณะนี้อยู่ในความรับผิดชอบของทหารไทยแต่ทางฝั่งเขมรเขาก็ข้ามมา
ค่ะ
ที่ปราสาทตาเมืองธมเป็นระยะระยะนะเราก็ไม่ได้ปิดกั้น
ใช่ค่ะเราเปิดเข้ามาใช่ไม่ได้ปิดกั้น
เราก็ไม่ได้ปิดกั้น
อืม
ปราสาทตาเมืองโต๊ดก็จะอยู่ลึกเข้ามาในเขตไทยนิดนึง
อืม
แล้วก็ปราสาทตาเมืองเฉยๆมันจะอยู่
ตามเมือง
ในเขตไทยลึกที่สุด
ถัดขึ้นไป ถัดเข้ามา
ไอ้ตาเมืองเฉยๆอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาตาเมืองโต๊ดก็โอเคนะก็ไม่ค่อยมีปัญหาไอ้แต่ที่มีปัญหาก็คือตาเมืองธมนี่แหละ
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ปัญหาเนี่ย ใช่ค่ะ
ที่เป็นปัญหา มันก็เป็นความในใจ ที่อยู่
สะสม
ในหัวจิตหัวใจที่ถูกฝังหัวในกลุ่มของคนเขมรก็แล้วกันอ่ะค้างไว้เป็นประเด็นนะ
ใช่ค่ะ
ไอ้สองชนวนเนี่ยศาลาตรีมุขก็ดีปราสาทตาเมืองธมก็ดีมันจะเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการลุกฮือกันระหว่างคนตรงชายแดนเนี่ยเป็นทีเป็นพัก
ค่ะ
เคลียร์สงบกันไป
ก็อยู่ด้วยกัน
สักพักหนึ่งเผลอๆมันก็ฮือกันขึ้นมาอีกมันเป็นประเด็นที่ถูกจุดกันขึ้นมาอีก
ใช่
นะครับ โอเคทีนี้ ตัดภาพกลับมาในปี 2568 ย้อนกลับไปเมื่อวันที่
เกิดอะไรขึ้น
13 กุมภาพันธ์ 2568 วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ต้นปีนี้เอง วันนั้นนะคะพลตรีเนียวงศ์ผบ.พลร้อยร42ได้นำคณะแม่บ้าน25คนไปเยี่ยมชมแล้วก็ร้องเพลงปลุกใจบนปราสาทตาเมืองธม
จังหวัดสุรินทร์
ใช่ค่ะพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นั่นแหละตามภาพ
เท่านั้นเอง ทหารไทยที่ดูแลตาเมืองธมก็เข้าไปเตือน
ดูแล ใช่ค่ะ
มัน จึงเกิดวิวาทะ บอกว่าแรงนะ
ค่ะ
ถ้ามึงยิงกูก็ยิง อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า มึงยิงกูก็ยิงต่างฝ่ายต่างก็บอกว่ามึงยิงกูก็ยิง เกิดการวิวาทะกันรุนแรงระหว่างทหารไทยทหารเขมร
ที่เข้าไปเตือน
จากนั้นเอง ไฟมันทำท่าจะลุกพลึบใช่ไหม
ค่ะ
ก็รีบเคลียร์สถานการณ์กันทั้งสองฝั่ง
ก็สงบได้
ก็รีบเคลียร์สถานการณ์กันทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
มันมีคำถามระดับพลตรี
ค่ะ
ไปแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบนปราสาทตาเมืองธม
ค่ะ
ไปด้วยตัวของเขาเอง
นำคณะอ่ะ
หรือมันเป็นกระบวนการจัดตั้งที่จะจุดไฟชายแดนด้วยวัตถุประสงค์ด้วยธงอะไรบางอย่างไม่รู้
นั่นสิ ค่ะ ค่ะ
ไป มันก็มีพวกคลั่งชาติทั้งสองชาติชาติไทยก็มีพวกคลั่งชาติเขมรก็มีพวกคลั่งไอ้พวกคลั่งเนี่ยบางครั้งไปจุดไฟที่ชายแดนโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่
อืม
แต่กรณีของพลตรีเนียวงเนี่ยระดับพลตรีเนี่ยระดับผบ.พลเราไม่รู้ว่าไปโดยความเชื่อเฉพาะตัว
ค่ะ มาโดยเหตุใด หรือ
ความเชื่อที่ถูกฝังหัว
อืม
หรือมันเป็น
มีอ g e n d a อะไรหรือเปล่าที่ซ่อนไว้
เรื่องที่ถูกเซตขึ้นมาเราก็ไม่รู้
ใช่เราตอบไม่ได้นะคะอันนี้เราตอบไม่ได้
แต่ครั้งนั้นก็พยายามก็เคลียร์กันไป
ควบคุมสถานการณ์ได้อ่ะ
นั่นก็คือ13 กุมภาพันธ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะต้นปีนี้เอง
ขยับมาวันที่27 กุมภาพันธ์เดือนเดียวกันนะปีเดียวกันนะ27
ค่ะ ใช่ค่ะ
กุมภาพันธ์68นะ
ค่ะ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
พลเอกเมาโซพันธ์ค่ะเป็นรองผบ.สูงสุดแล้วก็เป็นผบ.ทบ.ของกัมพูชาได้ไปตรวจเยี่ยมกำลังพลแล้วก็ตรวจสภาพภูมิประเทศในบริเวณสามเหลี่ยมมรกต อืม
อย่างที่กราบเรียนตั้งแต่ตอนต้นนะ
ค่ะ
สามเหลี่ยมมรกตมันเป็นพื้นที่ชนแดนกันสามชาตินะ
ใช่ค่ะ
และสามเหลี่ยมมรกตมีสัญลักษณ์แห่งสันติภาพตั้งอยู่นะ
ศาลาตรีมุข
ก็คือศาลาตรีมุขก็ตั้งอยู่
ตรงนี้แหละจุดเนี้ย
บนส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมมรกตนะ
ค่ะ
ทีนี้พลเอกเมาโซพัน
อืม
ก็ไปที่ศาลาตรีมุขใกล้กับช่องบกจังหวัดอุบล
ใช่ค่ะ
เกิดอาการควันออกหู เกิดอาการครุกรุ่นไม่พอใจที่รู้ว่า
เพราะ ที่รู้ว่าทหารไทยเนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมทุกวันพระที่ศาลาตรีมุขใกล้ๆกับช่องบกจังหวัดอุบลจึงได้มีการสั่งให้วางกำลังทหารกัมพูชา 80 นายพร้อมอาวุธครบมือในบริเวณช่องบกทางผ่านที่จะไปสู่ศาลาตรีมุขก็คือไปกันคนไทยนั่นแหละ
ก็พูดกันง่ายๆส่งกำลัง
ที่จะเข้าไปจุดเนี้ย
80 นายพร้อมอาวุธครบมือไปอุดตรงช่องบก
ไม่ให้คนไทยข้ามไป
ห้ามทหารไทยข้ามไปทำกิจกรรมทุกวันพระ อีตรงศาลาตรีมุข
ใช่
ถูกไหม
ก็ต้องเกิดเรื่องสิเพราะคนไทยเข้าไปโดยเป็นกิจวัตรประจำปกติแล้วทุกวันพระ
มันก็เหมือนกับทหารไทยยอมให้ทางฝั่งเขมรเข้ามาที่
ปราสาทตาเมืองธมใช่มีช่วงระยะเวลาเหมือนกัน
ตามบรรทม เช่นเดียวกันที่ผ่านมาทางทหารเขมรก็ยอมให้ทางไทย ข้ามไปที่
ศาลาตรีมุขได้ไปทำกิจกรรมต่างๆ
ศาลาตรีมุข อยู่ๆคุณขนกำลังพร้อมอาวุธหนักไปอุดที่ช่องบกแปลว่าอะไร
ทางเข้าทางผ่าน
ถ้าถามแบบจิ๊กโก๋อะไรกันวะ
เพราะจริงๆที่ผ่านมามันก็ไปมากันได้โดยไม่มีปัญหาอะไร
นั่นสิ
นั่นคือ27 ใช่ไหม
มันก็แปลกๆถามว่าทั้งหมดมันเซตขึ้นมาหรือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปตามแรงไปตามความเชื่อคลั่งอะไรต่อมีอะไรของใครบางคนของคนบางกลุ่ม
หลักชาติ ยังตอบไม่ได้
นั่นคือวันที่27 กุมภาพันธ์ 68 นะ
ใช่ค่ะ27 กุมภาพันธ์ 68
ขยับมาอีกแค่วันเดียวเกิดเรื่อง 28 กุมภาพันธ์ 2568 เหตุเกิดตอนกลางคืน
ใช่ค่ะเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนฝั่งกัมพูชาและลามไปถึงศาลาตรีมุขวอดทั้งหลังเลยนะศาลาตรีมุขวอดทั้งหลังก็มีการสันนิษฐานว่ามีการวางแผนในการเผาศาลาตรีมุขแต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานยืนยัน
ด้วยความเคารพนะ ทั้งฝั่งเขมรมีการปั่นหั
ค่ะ
วว่าไอ้เจ้าศาลาตรีมุข ตรงสามเหลี่ยมมรกต ตรงใกล้ๆกับช่องบกจังหวัดอุบลประเทศไทย
ค่ะ
มันเป็นสัญลักษณ์ แห่งความอัปยศ มันเป็น เครื่องประจานความพ่ายแพ้ การเสียดินแดนของทางฝั่งกัมพูชามันเป็นอะไรที่เขาฝังหัวมาตั้งนานระดับคุณเซนก็คิดในเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ
ค่ะ พลเมืองเขาก็มีสิทธิ์คิดแบบ
วันที่
ผู้นำเขา
27 โซพันนายพลโซพันไปตรงนั้นทราบว่าทหารไทยไปทำกิจกรรมตรงศาลาไม่พอใจ
ค่ะ ทุกวันพระ ใช่สั่งกำลังคุม
วันที่ 28 เกิดไฟไหม้
นั่นสิแปลว่าอะไร
ไม่รู้ ไม่จบแค่นั้นครับในวันเดียวกัน
ค่ะ 28
วันที่เกิดเหตุ เพลิงไหม้
ค่ะ
เผาศาลาตรีมุขวอดทั้งหลังสัญลักษณ์แห่งสันติภาพพินาศไปทั้งหลังใช่ไหมครับวันเดียวกันเลยนะ28นะ
แต่คนละเดือน
กองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่2ของทางฝั่งประเทศไทยลาดตระเวนไปเจอ
ค่ะไปพบทหารกัมพูชามีการลักลอบขุดสนามเพาะเดี๋ยวค่อยอธิบายสนามเพาะยาว650 เมตรบนเนินในบริเวณช่องบกจุดที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนซึ่งตรงนี้ยืนยันว่าเป็นการผิดข้อตกลงที่ห้ามทั้งสองฝ่ายเข้าไปทำอะไรในพื้นที่ดังกล่าวพื้นที่ทับซ้อนห้ามไปสร้างหรือทำอะไร
ตรงไหนยังตกลงกันไม่ได้ตรงไหนยังคลุมเครือใช่ไหมเรียกมันว่าทับซ้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตกลงกันว่า ค่อยๆคุยกันไป
ใช่ค่ะ
ค่อยๆตกลงเรื่องเส้นแบ่งแดนกันไป ต่างฝ่ายต่างถอยออกมานะต่างฝ่ายต่าง ต้องไม่เข้าไปทำอะไรในบริเวณนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเข้าไปขุดสนามเพลาะไอ้สนามเพลาะเนี่ย เขา
เหมือนเป็นแนวคู
มันก็ขุดคู สำหรับซ่อนตัว
ใช้ในทางการทหาร
ของทหารราบนั่นแหละไอ้สนามเพลาะชาวบ้านรู้เรื่องนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าไปทำแบบนี้ทางฝั่งกัมพูชาเราก็ตีความได้ว่าเขาเจตนาจะยึดพื้นที่ก็ถูกมองได้
ขุดสนามเพลาะมองได้อย่างเดียวคือจะเข้ามายึดพื้นที่ตรงช่องบก
ใช่ฝั่งเขานั่นแหละค่ะมันก็ถูกตีเจตนาอย่างนี้ได้แน่นอน
ถูกไหมล่ะ และไอ้สนามเพลาะเนี่ยมันเป็น จุดที่เขาใช้ตั้
รบ
งปืน
<laughs> ตั้งปืนยุทธวิธียุทธการทหารนั่นแหละเขาก็ต้องมีพื้นที่กำบังแบบนี้
โอเค ทหารไทยก็จะเข้าไปเตือน
ใช่ค่ะ
แต่ถูกยิงสวน
ค่ะจึงมีการตอบโต้กัน
จึงเกิดการ ผลการปะทะ
ปรากฏว่าทหารกัมพูชาตาย1นายอันนี้เป็น28 พฤษภาคม 68นะคะ
โอ้โหเท่านั้นเองทางฝั่งเขมรเขายกระดับกันใหญ่เลย
มันแรงขึ้นนะ ค่ะ
ทันทีที่มีทหารเขมรตายหนึ่งศพทางฝั่งเขมรเขาก็ปั่นกันใหญ่เลย
ไม่จบ แน่นอน
ขณะเดียวกันภาพสนามเพลาะที่เขมรขึ้นไปขุดตรงช่องบกก็ถูกกระจายก็ถูกจิบฉวยมาใช้
ค่ะ
จุดกระแสทางฝั่งประเทศไทยเช่นกัน
แน่นอนค่ะ
ภาพสนามเพลาะถูกจุดกระแสทางฝั่งไทย ข่าว ทหารตายก็ถูก
ก็ฝั่งกัมพูชา
หยิบฉวยไปจุดไฟทางฝั่งเขมรเอาไปกันใหญ่คราวนี้ อันนี้ผมก็พูดอย่างเป็นธรรมชาติพูดอย่าง
แฟกอะ
พยายามที่จะประคองอารมณ์
ทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองกลุ่มนะ
ใช่ค่ะเราต้องเข้าใจเขาและเข้าใจฝั่งเราด้วย
โอเค
ค่ะ